สวัสดีค่ะทุกท่านคะยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การพยากรณ์ของราศีเมษนะคะคลิปนี้จะเป็นการดูดวงในช่วงของเดือนมีนาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เช่นเคยนะคะงานเลยค่ะนะงานของคุณ ในเดือนนี้ ทุกสาขาอาชีพ ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของคุณ ทุกอย่างทุกเรื่องค่ะ นะคะ เด่นชัดมากคือคนที่มีกิจการส่วนตัว นะคะ แต่ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะไม่ได้ยุ่งยากลำบากอะไรอย่างนั้น สบายสบายค่ะนะ ไม่ได้มีเรื่องหนักอกหนักใจอะไรมากมายแต่อย่างใด นะคะคนทำงานประจำก็ทำไปเรื่อยๆแต่สิ่งหนึ่งที่ต้องเพิ่มขึ้นมาคือเพิ่ม คือทำงานให้เร็วหน่อยตรงนี้ทำงานช้าไปอืดไปดูเหนื่อยๆไป เหมือนกับว่ามัน มันมาช้าฉันก็ทำช้าไปอะไรอย่างเงี้ย <laughs> นะบางทีหัวหน้างานเห็นเข้าแบบ ฟาดสายตาแบบเรียบเลยอะไรอย่างเงี้ย <laughs> นะส่วนท่านที่ เป็นเจ้าของกิจการเป็นพ่อค้าแม่ขายก็อย่างที่ว่าไปอะไรที่มันมาเข้ามาเนิบๆนะก็ สปีดตัวเองหน่อยอย่านั่งดูอย่ามองดู หยิบ ไม้ขนไก่ผ้าอะไรมาเช็ด โต๊ะตัวเองด้วยนะ บางทีมันมันอืดไปมันก็ดู ไม่มีชีวิตชีวา ในเดือนนี้นะคะคือมันมันมันสบายเกินตัวมันไม่มีอะไรยุ่งอ่ะก็เลย เหนื่อยๆไป นะคะในเดือนนี้นะอืม ในเรื่องงานนะคะต่อไปเรื่องการเงินเด่นมากเลยค่ะการเงินของชาวราศีเมษในเดือนนี้ค่อนข้างที่จะเด่น พอตัวเลย นะคือเงินเข้ามาหาคุณเยอะคุณนี่อู้ฟู่เลยนะในเดือนนี้ แต่การที่คุณจะอู้ฟู่นั้นแล้วก็คุณมาทำ เฉยเมยเฉยตาเฉยชาทำตัวเอเล็กเคขับไม่สนใจงานก็ได้น้อยลง ตามนั้น มัวแต่เล่นไปมัวแต่สนุกไปวันๆ ก็ไม่ได้มันก็ต้องได้น้อยลงใช่ไหมมันสู้คนที่รับผิดชอบตรงต่อเวลาไม่ไหวไม่ได้หรอก นะคะเพราะฉะนั้นแล้วขึ้นอยู่ที่ว่าตัวคนเองนั่นแหละว่าจะอ่า ทำอย่างไรในเดือนนี้ที่จะได้เงินเยอะ ตรงตามเป้าหมาย นะคะ ต่อไปเรื่องสุขภาพ สุขภาพดูดูไม่ดีนะคะระวังการติดเชื้อโควิดด้วยนะคะระวังการเจ็บป่วยกระทันหันเข้าโรงพยาบาลผ่าตัด ถ้าหากสิ่งเหล่านี้ไม่เกิดขึ้นกับคุณมันก็จะเป็นพวก สัญญาอะไรต่างที่ที่ไปเซ็นเอาไว้อะค่ะ นะแต่ตรงนี้คุณเคลียร์ได้อยู่แล้วนะเพราะว่าหากเป็นพวกค่าเน็ตค่าน้ำค่าไฟค่าอะไรก็ไม่รู้นี่แหละ มันมาตามล่าคุณนะเอกสารอะไรมาตามล่าคุณคุณจ่ายได้คุณเคลียร์ได้ สบายสบายเลยล่ะกระจอกค่ะ นะ ตัวจบเป็น Hermit นะคะเกณฑ์การผ่านผ่านพ้นจากตรงนี้ไปมีสูงมาก นะคะ อ่าอย่าลืมนะคะวิถี New Normal นะคะทุกคนรู้แล้วว่าจะต้องทำตัวอย่างไรนะคะ อย่าละเลยหน้ากากอนามัยนะคะ อืม อ่ะต่อไปเรื่องความรักคนโสด คนโสดในเดือนนี้ไพ่คนโสดขึ้นมาสองใบเลยนะถ้าใครอยากจะโสดต่อไปก็ได้ค่ะเพราะว่าโสดแล้วสุขโสดแล้วสบาย มีกินมีใช้เงินทองอู้ฟู่ นะ แต่ถ้าใครเบื่อแล้วล่ะ เบื่อแล้วก็ต้องปรับเปลี่ยนพิธีการตัวเองปรับเปลี่ยนชีวิตตัวเองพูดคุยกับคนหน่อยนึง เพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ คนแปลกหน้าที่เข้ามาอ่าโดยเฉพาะในเรื่องงานนะ นะ ก็คุยคุยไปเถอะค่ะ นะแต่ถ้ารู้สึกว่าไม่ไหวรู้สึกว่า เอ่อ สิ่งที่เรามีอยู่นั้นมันจะมาลายหายไปก็ ไม่ต้องคบก็ได้ค่ะ ข้ามไปก่อนก็ได้เพราะไพ่มันก็ยังคงเป็นคนโสดอยู่ ขึ้นมาอยู่ โสดแล้วสุขโสดแล้วมีภูมิมีองค์ความรู้มีความเชี่ยวชาญ นะคะมีเงินใช้อ่ะอันนี้มัน มันก็คง <laughs> คงจะสบายกว่าคนมีคู่ นะคะส่วนท่านที่มีแฟนแล้วมีครอบครัวแล้วในเดือนนี้นั้น ทุกสิ่งทุกอย่างยังรักกันดีค่ะครอบครัวโอเคเพราะว่าเศรษฐกิจภายในครอบครัวมันดีการเงินมันดีไงคะ นะแต่ถ้าหากมีเรื่องมีอ่ามีเรื่องที่จะทะเลาะกันหรือเราก็ตามง้องอนหน่อยแต่ก็ต้องมีลิมิตในการง้อ ตามความผิด ไม่ใช่อ่าอยากได้นั่นอยากได้นี่ก็ประเคนซื้อให้อะไรเงี้ยไม่ใช่นะต้องมีลิมิตในการง้อ นะคะในเดือนนี้นะชาวราศีเมษนะ อืมต่อไปเรื่องที่จะติติงคุณเรื่องที่จะอ่า เตือนคุณ แทบจะไม่มีอะไรให้ติ แต่ไพ่ดาบมันขึ้นมาก็ต้องติซะหน่อยอ่าเรื่องการใช้เสียงนะคะระมัดระวังด้วยนะคะเวลาทำงานเวลาลูกค้าเข้าร้าน เวลาตอบแชทลูกค้า นะคะจะต้องอ่าใช้ความสุภาพนุ่มนวลด้วยในเดือนนี้ นะคะอีกอย่างหนึ่งโรคปวดหลังปวดไหล่โรคอะไรพวกนี้ก็ ถ้าไม่ไหวก็ไปหาหมอ นวด นะคะหรือ ต้องไปพบแพทย์เลยก็ได้แล้วแต่ คือกินยามันก็หายนะ มันไม่ได้อ่าเป็นอย่างนั้นแต่มันเรื้อรังไหมเรื้อรังน่าจะเป็นมานานแล้ว นะคะ ไพ่ใบนี้แหละขึ้นมาแล้วก็ดาบตัวนี้แหละแต่ดาบตัวนี้คือมันเป็นชัยชนะโอเคมันเป็นอุปสรรคก็จริงอยู่แต่มันเป็นชัยชนะ นะคะอืม คือคุณเคลียร์ได้หมดปัญหาทุกอย่างที่เข้ามา คุณเคลียร์ได้หมดก็แล้วกันในเดือนนี้รู้สึกว่าคุณจะ สบายสบายอ่ะไม่ค่อยอยาก มีเรื่องหนักอกหนักใจไม่ได้แบกหามไม่ได้ไปตากแดดร้อนเปรี้ยงๆอะไรอย่างเงี้ย เงินทองก็เยอะอ่ะ เดือนนี้รู้สึกว่าคุณจะประสบความสำเร็จค่อนข้างเยอะชาวราศีเมษนะ แม่อาจจะปรับตัวได้แล้วชาวราศีเมษกับโลกยุคใหม่กับสิ่งที่จะตามมา ในอนาคตข้างหน้านี้ โอเคเศรษฐกิจมันดีมันดีอยู่นะคะแต่การที่เราจะอยู่รอดได้นั้น มันต้องใช้ความสามารถ ความรู้องค์ความรู้ ทักษะต่างๆเข้ามาอาจารย์ก็ขอติว่ามันเป็นเศรษฐกิจที่ดีด้วยความยากลำบากอย่างยิ่งเลยก็แล้วกันตามไพ่ที่อาจารย์ได้ดูดวงเมืองดวงประเทศไทยเอาไว้นะคะ นะก็ ไปดูได้นะคะที่ไม่ได้ดูนะอ่ะ มันมีอะไรจะพูดแล้ว <laughs> หมดแล้วเพราะเดี๋ยวคลิปจะยาวนะมันน่าเบื่อเพราะคนสมัยนี้เวลามีน้อย นะคะอ่ะตามหน้าไพ่นี้ก็หมดแล้วนะคะก็ขอทุกท่านประสบความสำเร็จในทุกเรื่องทุกด้านทั้งการงานการเงินและความรักสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ